หนึ่งสัปดาห์ก่อน นี่ฉันคิดว่าเพื่อนคงข้างหลังฉันตัวก็เปล่านะ เออฉันก็ว่าอย่างนั้นนะ แล้วเขา แล้วเขาจะติดเชื้อไหม ฉันก็ไม่รู้อืม เออ โอ้ยไม่มีอะไรเลย เออ จากที่เออเราเป็นอะไรก็มานานแล้ว เราก็ไม่เคยเจออะไรเลย แต่ว่าดูสภาพคนนี้เขาเป็นซอมบี้นะแต่เราต้องฆ่ามัน แล้วก็ นี่นายจะคิดว่า นี่นายระวัง มีอีซอมบี้ข้างหลังนายอ่ะ เออตัวปลาเลยวะเสียบเสียบไอ้เสียบเสียบ เสียบเสียบ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เพื่อฉัน เสียบ เสียบไอ้เสียบเสียบ พวกนายทำอะไรกันเนี่ย เสียบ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  โอ้ยอย่ายุ่งกับฉันนะฉันมีปืน โอ้ยอย่าคิดว่าจะมันยุ่งนะ ไม่ใช่ข้าแก แกเป็นซอมบี้ฉันรู้ นี่นี่นี่ปืนยิงรัวๆเสียบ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  เสียบ ทำฉันอยู่เดี๋ยวแกสตาร์ สื่อฉันสื่อฉันเออ อืมจะมีอะไรอีกไหมเนี่ย นี่แกอุตส่าห์ทำซอมบี้พวกฉันอย่างนั้นเหรอฉันจะเอาตีนี้กระทืบแกให้เละเลย ฮุบปัชอ่า เออฉันใครแก อือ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  เรียกกันทูสมอเลย เฮ้ยเกิดได้ยังไงเนี่ยทำไมเทพเจ้าถึงส่งแล้วมาเนี่ย แล้วตีนใครวะเนี่ยอืมมันทุชาเลยอ่ะ มันเหมือน ตีนเลย สองสัปดาห์ก่อน อือตอนนี้ฉันได้ฆ่าซอมบี้หมดแล้วเหรอ นั่นว่านายก็ฆ่าซอมบี้หมดแล้วนะ แล้วมันจะมีอีกไหม เฮ้ยซอมบี้ยังไม่ตายเหรอเนี่ย เหมือนที่นี่มันจะมีซอมบี้เยอะ เออซอมบี้ไม่ตาย นี่ฉันอยู่มา สองสัปดาห์หนึ่งสัปดาห์แล้วมั้งเนี่ย คือพวกแกให้ตาย คือที่จะ เฮ้ยพวกนายออกไปจากเมืองเรา ตอนนี้ ฉันก็มี นิวเคลียร์ลงมาแล้ว ไม่นะนิวเคลียร์ลงมาแล้ว แล้วสุดท้ายเรื่องซอมบี้ก็จบลง